นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
สวัสดีในช่วงบ่ายๆครับพี่น้องทุกท่าน ช่วงบ่ายนี้ผมก็ได้ทำวิดีโอให้ท่านได้ชมอีกวิดีโอหนึ่งนะครับวันนี้มีเวลาทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับก็เลยถือโอกาสมาทำวิดีโอให้กับพี่น้องได้ชมนะครับวัตถุมงคลที่ผมได้นำมาให้ท่านได้ชมนี้ก็เป็นวัตถุมงคลแบบหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะได้เอามีด ยุคต้นของหลวงพ่อเดิมและก็มีดยุคปลายหลวงพ่อเดิมมาเปรียบเทียบให้กับพี่น้องได้ชมว่ามีดยุคต้นมีศิลปะเป็นอย่างไรและมีดยุคปลายเราจะสังเกตได้อย่างไรว่าเป็นมีดยุคปลายนะครับ วันนี้จะเป็นวิดีโอที่มีประโยชน์มากๆสำหรับพี่น้องท่านใหม่ๆนะครับที่จะได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้หรือว่าจำรูปแบบนะครับ อย่าถือว่าผมได้มาสอนนะครับผมถือว่าผมมาแชร์พี่น้องก็ชมนะฮะแล้วก็ ลองจดจำลองพิจารณา ธรรมชาติหรือว่าศิลปะหรือก็ว่ากรรมวิธีอะไรต่างๆกันแล้วกันนะนะลองลองท่านต้องสังเกตแล้วก็จดจำนะครับ แล้วก็ไปดูวิดีโอของท่านผู้ที่เชี่ยวชาญ ท่านอื่นๆด้วยนะครับ หมายเหตุ ให้ไปดูผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับ <laughs> ถ้าถ้าไม่ดูผู้เชี่ยวชาญนี่ก็จะหลง เขาเรียกว่าหลงเข้าป่าเข้าดงไปเลยนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวตรงนี้ก็ ผมจะ ขอเบิกบอกนิดนึงนะครับว่า ผู้ที่เข้ามาติดตามผมนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพี่น้องแบบบ้านๆพี่น้องท่านใหม่ๆนี่แหละนะครับ พอเข้ามาปั๊บเป็นครั้งแรกเนี่ยส่วนมากก็จะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วก็จะมาถามเกี่ยวกับเรื่องเก๊แท้ ใช่หรือไม่ใช่อะไรนี้เป็นหลักเลยนะวันหนึ่งเป็นสิบนะหรือวันหนึ่งเกือบยี่สิบลายถือซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ ผมก็ขอปฏิเสธนะครับบอกพี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกว่าผมไม่ได้ตอบในเรื่องเก๊แท้แต่ว่าผมก็ได้ทำวิดีโอไว้แชร์ ว่าผมสังเกตอย่างไรว่าแท้สังเกตอย่างไรว่าเก่าอะไรเงี้ยนะครับท่านก็ลองเข้าไปชมดูแล้วก็ตอบตัวเองให้ได้นะครับก่อนสะสมนะครับต้องตอบตัวเองให้ได้แล้วก็พึ่งพาตัวเองให้ได้ตรงนี้ ก็อยากจะให้เป็นเช่นนั้นนะครับ พี่น้องท่านใดที่อยากจะทำความรู้จักกับผมนะครับ เบอร์โทรของผมศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก หรือผมทำหน้าปกวิดีโอนี้ไว้นะครับแปะเบอร์โทรแปะ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ได้เลยนะครับ บางคนจดเบอร์โทรไม่ทันนี่ก็ ท่านไปดูที่หน้าปกวิดีโอนะครับวิธีการคลิกวิธีการคลิกนะครับก็คลิกครั้งเดียวอย่าให้เล่นวิดีโอนะครับ แล้วก็ลากลงมามันจะเห็นทั้งเบอร์โทรเห็นทั้ง คิว อาร์ Code ของ ไลน์ นะครับบางคนก็จดเบอร์โทรไม่ทันแล้วก็ ไม่เป็นนะครับ เมื่อทำไม่เป็นเนี่ยก็เลยไม่ ไม่ได้รู้เบอร์โทรของผมแล้วก็ผมพูดไวนะครับตรงนี้ โอเคเข้าสู่เรื่องราวนะครับ ผมได้มีดหมอ นะครับ มาสองที่ เล่มนี้ได้มาจากบ้านคหบดีที่เป็นตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ บ้านนี้มีของเยอะนะครับ อันเนี้ย ผมจะเอามาให้ท่านได้ชมวันนี้นะเป็นมีดขนาดควานช้างนะครับ เป็นมีดขนาดควานช้าง และอีกด้ามหนึ่งเนี่ยก็ได้มาจากชาวบ้านหนองโพนะครับอันนี้ก็ อยู่ติดกับวัดเลยนะครับอยู่ห่างจากวัดประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับเรียกว่าติดเลยนะครับ บ้านนี้ เขาเคยเป็นหมอพวกเอ่อหมอมนหมอพวก ทำพิธีอะไรต่างๆสำหรับถอนของไล่ของอะไรประเภทนี้นะครับ ก็รักษาคนเจ็บคนป่วยจากการโดนคุณไสยมนต์ดำลมเพลมพัดอะไรพวกนี้มานะครับเป็นมีดยุคต้นนะเป็นมีดยุคต้นเป็นมีดท้องถิ่นที่เก็บกันมานานเลยทีเดียวนะครับมีดด้ามนี้ เป็นศิลปะมีดยุคต้นนะครับผมก็จะได้เอามาให้พี่น้องได้ชมแล้วเขาก็มีพี่น้องอีกนะมีมีพี่น้อง ซึ่งก็เก็บมีดหลวงพ่อเดิม ยุคปลายไว้ยุคกลางยุคปลายไว้หลายเล่มนะครับเดี๋ยวเขาก็ บอกให้กับทีมงานของผมเข้าไปดูนะครับ อ่าซึ่งเขาไม่มีลูกหลานไม่มีลูกหลานที่จะสืบต่อนะครับก็ยังไม่ได้เห็นนะยังไม่ได้เห็น แต่ก็คาดว่า น่าน่าน่าจะได้นะครับแล้วก็จะต้องดูรูปแบบก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ แต่มีดด้ามนี้ มาดูของบ้านนี้นะครับมาดูของบ้านนี้ มีดด้ามนี้ถือว่าเป็นมีดยุคต้น คำว่ามีดยุคต้นก็คือลายเขาจะ ไม่เป็นที่รู้จักของ คนในยุคปัจจุบันนะครับ ลายแบบนี้เป็นลายที่หายากเป็นลายที่พบเจอได้ยากนะครับ เรียกว่าลายกระหนกผีเสื้อนะฮะ นี่เห็นไหมครับลายกระหนกผีเสื้อเหมือนผีเสื้อบินเนี่ยแหละครับนะครับเหมือนตัวหนอนนะครับเหมือนผีเสื้อบินนะฮะเรียกว่าลายกระหนกสีเสื้ออ่าผีเสื้อ เป็นลายที่เป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมพบเจอได้ยากนะครับมีทั้งแบบด้ามงาฝักไม้นะครับแล้วก็ด้ามไม้ฝักไม้จำนวนมากนะครับ พี่น้องสังเกตดูนะครับว่ามีดที่อยู่ในยุคต้นๆเนี่ย ลายของเขานะครับแปลก สองวัสดุที่ใช้ ก็เป็นวัสดุถ้าหากว่าเขาทำแบบสวยงามออกมาก็เป็นวัสดุเกรดสูงอย่างเช่นเล่มนี้ ถือว่าเขาทำออกมาแบบสวยงามนะครับ พี่น้องดูพวกแหมนะแหมในยุคประมาณร้อยกว่าปีนะครับท่านดูสังเกตว่าเป็นเงิน เป็นเงินโบราณเป็นเงินเก่าๆนะฮะและก็แหมพวกนี้ก็ ทำเป็นขดไปขดมาขดไปขดมาเนี่ยฮะเห็นไหมครับในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเงินเก่าเงินเปอร์เซ็นต์สูงทำให้เราเห็นว่าเงินอย่างนี้เป็นเงินที่มีความเก่าโดยธรรมชาตินะครับ ท่านลองสังเกตเหมือนเหรียญรอห้าเลยนะครับเหมือนเหรียญรอห้าเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ลักษณะเงินเก่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเงินเก่ามาเปรียบเทียบให้ท่านได้ชมพอพูดไปพูดมาเนี่ยผมก็ไม่ได้เตรียมตัวนะไม่ได้เตรียมตัวพอพูดถึงตรงโน้นตรงนี้ก็บางทีก็ <laughs> นึกขึ้นได้เดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวรอสักครู่ เสียอรรถรส <laughs> เสียอรรถรสในการฟังในการดูนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเดิมนะอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเดิมเห็นไหมครับก็ต้องถือว่าเป็นวัตถุมงคลใน ในยุคต้นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเงินเป็นเงินเก่าเงินโบราณเห็นไหมครับเป็นรูปใบโพเนี่ยลายมือหลวงพ่อเดิมเห็นไหมครับลายมือหลวงพ่อเดิมจานแต่ผมให้ดูกระแสของเงินนะครับ กระแสของเงินเก่าเป็นอย่างไรนี่ท่านดูนะ เห็นไหมครับเนี่ยกระแสของเงิน สีของเงิน เนี่ยสีของเงินเก่าเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับนี่ลายมือหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะครับ ทางด้านนี้ อีกข้างหนึ่ง อ่าพศเขาก็บอกไว้นี่เห็นไหมครับ อ๋ออันนี้เป็นสองสี่แปดศูนย์นะครับ เป็นสองสี่แปดศูนย์ เนี่ยเงินเก่าในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะครับนี่ ลายมือหลวงพ่อเดิมเห็นไหมครับเนี่ยเงินลักษณะเป็นเงินเก่าแต่นี้เก่ากว่าเยอะนะครับมีดนี่เก่ากว่าเยอะนะ มีดนี้ ประมาณร้อยกว่าปีนะครับมีดเนี่ยนะครับประมาณร้อยกว่าปี แต่เนี้ยเท่าไหร่ เกือบเก้าสิบปีมั้งครับอันนี้นะครับ อ่าดูสิครับ ดูความดูความเก่าของเงินนะครับดูความเก่าของเงิน และตอนนี้มาดูเรื่องงานะครับมาดูเรื่องงาเก่า งาก็ต้องมีอายุเป็นร้อยปีเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับงาเก่า นี่ ความฉ่ำของงานะเป็นลำเทียนเลยนะครับ เออเป็นมีดของพวก หมอหมอมนพวกทำพิธีอะไรพวกนี้นะครับ กระแสของเนื้องาเห็นไหมครับดูในเนื้องามันจะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอยู่ในเนื้องาเห็นไหมครับ ยิบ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 เลยนะครับเห็นไหมครับ ยิบเลยอยู่ในเนื้องานี่นะครับ นะ เนี่ยสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับและก็ลายแตกเนี่ยเป็นลายแตกแบบธรรมชาติของงาจริงๆนะครับงาแบบนี้งาไม่ได้ตบไม่ได้แต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นงาที่ธรรมชาติ นะเป็นงาที่เก่าธรรมชาติสีธรรมชาติเลยเนี่ยแบบแบบนี้เก่าๆงาก็ร้อยปี เงินก็ร้อยกว่าปีนะฮะงาก็ร้อยกว่าปีเงินก็ร้อยกว่าปีเพราะฉะนั้น ลายพวกนี้ก็เป็นลายยุคต้นที่มีอายุเกินร้อยปีเช่นเดียวกันนะครับ ดูร่องรอย การตอกนะฮะดูร่องรอยการตอกเห็นไหมครับจะมีเสี้ยนมีรอยสิวตัวหนาๆเห็นไหมครับมีรอยเสี้ยนมีเหลี่ยมมีมุมลักษณะเขาจะทิ้งร่องรอยของพวกเครื่องไม้เครื่องมือไว้เต็มเลยเนี่ยในลักษณะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า เป็นมีดยุคต้นแล้วก็พวก สนิมขุมเห็นไหมครับเนี่ยพวกสนิมขุมตามใบเนี่ย เรียกว่าเป็นเหล็กที่ดีมากนะครับ คราบใคร ที่เกาะอยู่ในร่องเลือดก็ดีตามกระแสของใบมีดนี่ก็ดีนะครับ ล้วนแต่บ่งบอกความเก่าคร่ำคร่าของมีดนะฮะลายกระหนกผีเสื้อ ดูร่องเลือดพวกนี้มีรอยตอกเห็นไหมครับมีรอยตอกมีรอยอะไรพวกนี้นะครับ ดูง่ายสบายตานะครับ ความโชคดีของเราในการที่จะสะสมวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ก็คือการที่เราเจอของแท้ได้ของแท้สะสมของแท้เนี่ยถือว่าเป็นโชค เป็นโชควาสนานะครับ ทีนี้เวลาเรามาเจอของดีเวลาเรามาเจอของแท้เนี่ยเราก็บอกว่าเขาไม่สวย <laughs> เราบอกว่าเขาไม่สวยเราก็ต้องอยากได้ความสวยนะครับ พออยากได้ความสวยนี่ก็ อันตรายนิดนึงนะครับเพราะว่าคนที่จะปลอมแปลงก็คือปลอมแปลงให้สวยอ่ะ <laughs> ปลอมแปลงให้สวยนะครับแต่มีดอย่างเนี้ยเขาคลาสสิกคลาสสิกดูง่ายสบายตาแท้ตาเปล่านะครับ ถ้าคนดูเป็นเนี่ยดูแป๊บเดียวรู้เลยว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ ไม่ต้องเข้ากล้องไม่ต้องส่งส่องกล้องใดๆทั้งสิ้นเห็นปั๊บใช่ใช่เลยนะครับ บางคนก็บอกดูแท้อย่างไรวะ <laughs> มันมันบอกยากนะเออมันบอกยากแต่ว่าก็บอกตามที่ผมเข้าใจเนี่ยนะครับท่านดูนะฮะว่างาเป็นงาแท้ไหม งาแท้เขาเก่าเวลาเขาเก่าเก่าอย่างไรงามีอายุเป็นร้อยปีควรจะเป็นอย่างไรเงิน วัสดุที่ใช้ ที่ทำเป็นปลอกรัดกันมีดเนี่ยนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ดูความเก่าของข้างดูความเก่าของเงินดูความเก่าของโลหะ นี่ ทั้งหมดนี่บ่งบอกอายุได้ทั้งหมดนะครับ มีดไม่มีความสดอยู่ในตัวมีดมีความเก่าคร่ำคร่าอยู่ในตัวแบบนี้แล้วก็เป็นมีดที่อยู่แถววัดหนองโพเลยฮะอยู่ติดวัดหนองโพด้วยนะครับเรียกว่าอยู่ติดวัดหลวงพ่อเดิมเลยนะเจ้าของนะครับแล้วเขายังมีญาติ ซึ่งก็แก่เฒ่าแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่มีลูกหลานสืบต่อนะครับเขาก็ต้องการอยากจะได้ตังไว้ใช้เดี๋ยวผมกำลังให้คน ให้คนติดตามมีดอีกบ้านหนึ่งซึ่งเป็นพี่น้องกันด้วยนะครับ อันนี้ เห็นไหมครับ ความเก่าตามกระแสตามตามผิวของมีดเนี่ยนะครับตามผิวของมีดท่านเห็นไหมครับว่า เป็นกระดาษทรายเลยเป็นทรายเลยเห็นไหมครับเนี่ยเป็นทรายเลยเนี่ยความเก่าของเขานะครับ นี่ลักษณะอย่างเงี้ยเป็นทรายเลยนะครับ การสังเกตมีดยุคต้นนี่ก็คือลายจะแปลกๆลายจะไม่ค่อยได้พบเห็นลายเป็นลายคลาสสิกโบราณแบบนี้เขาเรียกว่าลายคลาสสิกโบราณนะครับใบมีดจะเก่าลึกนะครับใบมีดเก่าลึกธรรมชาติที่เกิดอยู่บนใบมีดนั้นเก่าลึก ลึกทุกส่วนนะครับอย่างเช่นเงินก็ต้องเป็นเงินที่เก่าลึกเพราะเงินเนี่ยเกิดในยุค เสด็จรห้าเลยนะครับในรัชกาลที่ห้าเลยนะครับในยุคต้นๆนะครับ แล้วก็พวกงานี่ก็เหมือนกันนะครับพวกงาก็ต้องมีความเก่าคร่ำคร่าเช่นเดียวกันงาเก่านี้ก็ดูง่ายสบายตานะครับงาแบบนี้เป็นงาธรรมชาติไม่ได้ผ่านการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะเป็นงาเนี่ยเห็นไหม ลักษณะธรรมชาติของงานะครับดูง่ายไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นแหมไม่ว่าจะเป็นใบมีด นะครับดูง่ายเลยเพราะว่าเงินเขาก็จะเก่าแบบเดียวกันเนี่ยนะแต่ว่าเงินของมีดเนี่ยนะครับ เงินที่อยู่ใน พวกปลอกรัดการมีดเนี่ยมีความเก่ากว่านี้อีกเยอะนะครับแต่นี่ก็เป็นเงินในยุคปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเพราะ พอเขาเขียนพศไว้ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะครับอันนี้ นะครับแต่มีดเนี่ยดูสิครับโหเก่างดงามมากนะครับ เก่าจริงๆเนี่ยคือลักษณะมีดยุคต้นนะครับแหมเขาจะไม่เหมือนแหมยุคกลางยุคปลายนะครับแหมก็จะเป็นแหมแปลกๆตาอย่างนี้นะครับมีทั้งด้ามไม้ฝักไม้นะฮะด้ามงาฝักไม้แหมแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นอยู่ประปราย นะครับนานๆเจอทีนานๆเจอทีแต่ถ้าเจอแหมลักษณะแบบนี้ก็ให้รู้เลยว่าเป็นแหมยุคต้นเลยนะครับเป็นแหมยุคต้นเลย นะครับ เนี่ยดูง่าย โชคดีของเราก็คือการได้สะสมวัตถุมงคลแท้ๆของหลวงพ่อนะครับ ของครูบาอาจารย์แล้วเราไม่เกี่ยงว่าสวยไม่สวยนะรูปลักษณะเขาไม่เหมือนมีดยุคปลายยุคต้นเอ่อยุคกลางอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเขามีเอกลักษณ์ของเขาเป็นมีดยุคต้นนะครับเนี่ยเป็นมีดของพวกหมอพวกหมอมนพวก ผู้เข้มขลังทางด้านวิทางด้านวิทยาคมนะครับเนี่ย นะครับใช้รักษาคนมาเยอะเลยทีเดียวมีดเล่มนี้นะครับแล้วก็อยู่ติดวัดหนองโพด้วยนะครับ เดี๋ยวเขากำลังจะแนะนำให้รู้จักพี่น้องเขาอีกนะครับซึ่งเป็นคนเฒ่าคนแก่ไม่มีลูกไม่มีหลานที่จะสืบต่อมีดพวกนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะได้มาทั้งหมดนะ เดี๋ยวรอติดตามต่อไปนะครับชาวบ้านหนองโพยังมีอีกเยอะคนข้างบ้านเขาก็ไม่บอกกันนะว่ามีมีดหลวงพ่อเดิมเขาไม่บอกกันแล้วครับ นะครับแต่ว่าคนต่างถิ่นเนี่ยรู้นะคนต่างถิ่นได้เพราะเขาจะบอกคนต่างถิ่นนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ สวยงามมีดเล่มนี้มีความยาว รวมด้ามและฝักนะครับ เฉพาะใบมีดเนี่ยเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับใบมีดนี่เจ็ดนิ้วครึ่งนะ ยาวรวมด้ามและฝักนี้สิบสองนิ้วก็คือเป็นมีดขนาดพกพาประมาณสิบสองนิ้วนะครับนี่เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมเป็นแบบนี้เลยนะครับ ยุคต้นจริงๆนะครับมีดเล่มนี้เป็นยุคต้นจริงๆแล้วมีดยุคต้นที่เป็นด้ามงานี่ก็หายากเหมือนกันนะครับ มีดเล่มนี้จึงถือว่าเป็นมีด rare item อีกเล่มหนึ่งนะครับนี่คือลักษณะแหมยุคต้น ไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนแต่ถ้าทำเป็นแหมแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นแหมที่ปราณีตสุดแล้วในแหมยุคต้นนะครับ งาก็ถือว่าเป็นงาที่ดูง่ายสบายตานะครับเก่าทั้งด้ามเก่าทั้งเล่มนะครับสำหรับมีดแบบนี้สิบสองนิ้วนะครับเป็นมีดสิบสองนิ้ว ตอนนี้มาดูเปรียบเทียบกับมีดยุคปลาย มีดยุคกลางยุคปลายเนี่ยอย่างที่ผมเน้นอยู่เสมอว่ามีดยุคกลางยุคปลายคือ มีดที่เรารู้จักชื่อช่างอย่างเช่นช่างฉิมช่างสอนช่างแม้นช่างไข่นะครับ ช่างเหล่านี้ได้ถูกจารึกชื่อ แล้วก็มีผลงานปรากฏให้เราเห็นจนเรารู้ว่าลักษณะของมีด ยุคกลางเนี่ยยุคปลายเนี่ยเป็นมีดของช่างท่านใดนะครับอย่างเล่มนี้ เรามองปั๊บก็จะรู้เลยว่ามีดเล่มนี้เป็นมีดของช่างฉิมนะครับ แล้วก็เป็นมีดยุคปลายตะกี้เป็นมีดยุคต้นคำว่ามีดยุคปลายก็คือเลยปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบขึ้นมา จนถึงประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ใน ในปีที่หลวงพ่อเดิมท่านมรณภาพ ประมาณสักสิบสี่ปีหลังนี้เราถือว่าเป็นมีดยุคปลายแล้วนะครับ การสังเกตว่าเป็นมีดยุคปลายก็คือ มีดพวกนี้เกิดขึ้นในยุคสงครามโลกนะครับเกิดขึ้นในยุคสงครามโลกก็เกิดขึ้นในช่วงเศรษฐกิจมัน ผันผวนเศรษฐกิจมันแล่นมันแล้นแค้นนะครับข้าวยากหมากแพงเนื่องจากว่าอยู่ในยุคสงครามโลกนั่นเองนะครับ ดังนั้นวัสดุที่ใช้ ที่ประกอบเป็นมีดก็จะลดเกรดกันลงไปนี่อย่างเงี้ยก็เป็นพวกแปะตั้งนะครับ แปะตั้งก็คือเนี่ยเนี่ยทองเนี่ยเป็นลักษณะเหลืองๆแบบนี้แปะตั้งนะครับแต่ไม่ใช่ทองเหลืองไม่ใช่ทองแดงนะครับเป็นแปะตั้ง ส่วนแหมเส้นแหมพวกนี้ก็ยังคงความเป็นเงินอยู่นะครับเนี่ยยังคงความเป็นเส้นแหมที่ทำมาจากเงินตรงนี้ก็ยังต้องเป็นนาคอยู่เหมือนเดิมนะครับ พวกเส้นแหมหรือเส้นลวดพวกนี้เป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับเป็นทองแดงเป็นทองเหลืองนี่ไม่ทันหลวงพ่อเดิมนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องต้อง ต้องเข้าใจต้องจดจำตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าเส้นลวดเส้นนี้เส้นลวดพวกนี้นะครับเป็นทองแดงทองเหลือง อ่าไม่ใช่มีดหลวงพ่อเดิมนะครับในมีดยุคกลางยุคปลายไม่ใช่นะครับ อ่าต้องเป็นเงินหรือเป็นทองคำเป็นทองคำก็คือในเส้นกลางใหญ่นี่ก็จะเป็นทองคำเขาเรียกว่าแหมสามกษัตริย์นะครับ อ่าอย่างนี้ก็คือนาคเงินแปะตัง นาคเงินแปะตังเป็นมีดยุคปลายนะครับเพราะเขาลดเกรดวัสดุออกมานะครับเป็นลดเกรดก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายแทนที่จะเป็นเงินหมดเพราะมันราคาแพงโลหะจะเป็น โลหะจะเป็นโลหะราคาแพงในยุคสงครามโลกทุกอย่างแพงหมดนะเขาจึงบอกว่าข้าวก็หายากหมากก็ยังแพงเพราะคนในยุคนู้นเคี้ยวหมากนะครับ เคี้ยวหมากกินหมากแพงหมดนะครับ แต่อย่างนี้เขาลดเกรดกันลงมานะครับก็บ่งบอกได้ว่าเนี่ยเป็นมีดยุคปลายหลวงพ่อเดิมศิลปะมีดของช่างฉิมนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่มีดพวกนี้ยังมีอายุเกินแปดสิบปีขึ้นไปเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นมีดเก่านะครับพอหลวงพ่อเดิมท่านมรณภาพไปนี่ก็เจ็ดสิบสามปีแล้ว นะประมาณเจ็ดสิบสามจะเข้าเจ็ดสิบสี่ปีแล้วหลวงพ่อเดิมท่านจากพวกเราไปนะครับ ดังนั้นความเก่าของใบมีดเนี่ยก็ต้องบ่งบอกถึงความเก่าจริงๆนะครับเนี่ยใบมีดต้องแห้งอย่างเงี้ยนะครับ ใบมีดแห้งศิลปะก็จะเป็นศิลปะที่ปราณีตแล้วนะครับเนื่องจากว่าเป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อและก็ช่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่างที่มีฝีมือมานาน ดังนั้นการตีมีดในยุคปลายๆก็จะเป็นการตีมีดที่มีความปราณีตสูงนะครับมีความปราณีตสูงอย่างนี้นะครับ ใบมีดก็จะเรียบเนียนดูสวยงามนะไม่ว่าจะเป็นช่างฉิมช่างสอนช่างแม้นช่างไข่ล้วนแต่สวยงามทุกทุกท่านนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีโลหะเป็นสีแปะตั้งเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เดิมๆไม่มีรอยขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นเห็นไหมครับ งาก็จะเป็นงาเก่าแบบนี้เพราะว่างาก็ผ่านกาลเวลามาแปดสิบปีเหมือนกันนะครับมีรอยลั่นรอยร้าว นี่แล้วก็มีสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอยู่ในเนื้องาเช่นเดียวกันเห็นไหมครับ เนี่ย สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอยู่ในเนื้องาแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแบบนี้ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบกับมีดยุคต้นนะฮะงาที่มีอายุเกินร้อยปีก็มีสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดในเนื้องาเช่นเดียวกันนะครับ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดในเนื้องา เรามองลึกๆเราจะเห็นนะครับมองลึกๆจะเห็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดในเนื้องาแต่ว่างามันฉ่ำ งามันฉ่ำนะครับทั้งสองด้ามนี้ ด้ามใหญ่นี้ประมาณแปดสิบกว่าปีด้ามด้ามเล็กนี้ก็ประมาณร้อยกว่าปีนะครับเป็นมีดยุคปลาย กับยุคต้นนะครับพอยุคยุคต้นเนี่ยท่านจะสังเกตเรื่องแหมเห็นไหมครับแหมเขาจะแปลกเห็นไหมครับ แหมจะแปลกๆแต่ว่างดงามสไตล์ของโบราณโบราณเลยนะครับแบบนี้แต่ว่าแหมในยุคกลางยุคยุคปลายนี้ก็จะเป็นแหมเจ็ดเก้าแหมห้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสิบเอ็ดสิบเอ็ดเอ่อ สิบสิบสองอะไรเงี้ยนะครับสิบสิบสองแล้วก็เป็นพวกแหมจีนแหมเรียบนะฮะ เขาจะมีแหมเป็นเอกลักษณ์นะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นแหมเอกลักษณ์ของมีดยุคต้นนะครับ เราดูพวก กระแสโลหะนะครับ นี่ดูพวกกระแสโลหะ มีดทั้งสองด้ามนี้เป็นโลหะที่ดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าด้ามนี้จะเก่ากว่าเยอะนะด้ามเล็กเนี่ยจะเก่ากว่าเยอะนะครับ งานี่ดูนะฮะความเก่าของงาทั้งคู่นะฮะ งานี้ประมาณแปดสิบกว่าปีงานี้ประมาณร้อยกว่าปีนะครับ และก็ผ่านพิธีกรรมมาเยอะนะครับผ่านวิธีการรักษาผู้คนมาเยอะสำหรับเล่มเล็กนะครับ เป็นมีดของผู้ที่มีวิชาอาคมนะครับ นี่ โอ้โหมีดนี้ต้องถือว่า เป็นมีดที่แท้ดูง่ายสบายตาทั้งคู่นะครับเป็นมีดที่แท้ดูง่ายสบายตาทั้งคู่ อย่างที่ผมบอกไว้แล้วว่าการที่เราได้เจอของแท้ๆนะครับ อ่ามันเป็นเรื่องที่ยากมันเป็นเรื่องที่พบเจอได้ยากนะครับเมื่อเราเจอนะฮะเมื่อเราเจอไม่ว่าจะเป็นแบบไหนล้วนแต่ทรงคุณค่าทั้งสิ้นนะครับ อ่าบางคนก็เลือกว่าด้ามไม้ไม่ค่อยมีคงมีค่าอะไรประเภทนี้แต่ผมถือว่าด้ามไม้นี่เปรียบเสมือนทองคำเพราะเวลามีการเช่าซื้อแลกเปลี่ยนกันนี่ซื้อทองคำได้ แต่ถ้ามีดพวกมีดด้ามงาเนี่ยเวลาแลกเปลี่ยนแล้วซื้อเพชรได้ <laughs> ซื้อเพชรได้มูลค่าของเขาผมเปรียบเสมือนมีดด้ามงาฝักงาด้ามงาฝักไม้นี่เปรียบเสมือนเพชรนะครับ มีดด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยของหลวงพ่อเดิมเนี่ยผมเปรียบเสมือนทองนะครับ ทั้งเพชรทั้งทองล้วนแต่มีราคาทั้งคู่นะครับ ล้วนแต่มีราคาทั้งคู่ เอ่อพวกด้ามงานี้ก็ยังแยกแยะออกเป็นสามยุคก็คือยุคต้นยุคกลางยุคปลายอันนี้ยุคต้นอันนี้ยุคปลายนะครับผมก็เลยเอามีดยุคปลายๆมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับเนี่ยก็คือลักษณะที่เราสังเกตแต่ถ้าเป็นมีดยุคกลางก็จะเป็นเงินนะครับเป็นเงินแต่ว่าแหมเนี่ยก็จะเป็นแหมทำมาจากร้านเงินร้านทองแบบนี้นะครับ วิธีการสังเกตก็คือสังเกตพวก พวกโลหะพวกนี้นะครับต้องมีความปราณีตพวกเส้นลวดพวกนี้ต้องมีความปราณีตเป็นมืออาชีพนะครับทำมาจากเครื่องไม่ใช่ทำมาจากมืออย่างเส้นอ่าอย่างเช่นโดยเฉพาะเส้นลวดเส้นที่แปดนี่เห็นไหมครับเนี่ยหัวลูกศรป้องอ้อยอย่างเงี้ยต้องทำมาจากเครื่องนะครับไม่ไม่ใช่ตอกมาจากมือผมพยายามเน้นอยู่เป็นประจำและการเชื่อมเนี่ยเป็นการเชื่อม ในลักษณะใต้ท้องมีดแบบนี้แล้วก็ต้องเหมือนกันทั้งฝักเหมือนกันทั้งฝักทั้งด้ามนะครับ ส่วนใบมีด มีกระแสเก่านะครับศิลปะก็จะบ่งบอกช่างได้ชัดเจนนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นของช่างฉิมนะครับเป็นมีดยุคปลายนะเป็นมีดยุคปลาย แต่ช่างอย่างนี้เราไม่รู้จากชื่อช่างหรอกนะเนื่องจากว่าเก่ามากนะครับ เป็นมีดที่เก่าเกินร้อยปีช่างยังไม่ได้ถูกจารึกชื่อไว้นะครับ ก็เป็นการเล่าปากต่อปากแล้วก็ พวก รายชื่อพวกนี้ก็สูญหายไปนะครับก็ยังเหลือแต่ศิลปะของช่างยุคเก่าให้เราได้มองว่าลักษณะแบบนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับประวัติความเป็นไปเป็นมาก็มีดหลวงพ่อเดิมนี่แหละครับเพราะว่าได้มาจากข้างๆวัดเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับมีดสวยงามนะครับสวยงามทั้งคู่นะครับคลาสสิกทั้งคู่ ทั้งมีดยุคปลายและมีดยุคต้นนะครับด้ามงา วันนี้ผมก็เลยเอามาให้ท่านได้ชมธรรมชาติของมีดยุคปลายกับมีดยุคต้นว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร นะครับ ทั้งสองยุคทั้งสองยุคว่าเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับสวยงามประมาณไหน ธรรมชาติเป็นอย่างไรศิลปะเป็นอย่างไรก็เอามาให้พี่น้องได้ชมนะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอ ที่ผมได้ทำออกมาเป็นประจำประจำนะครับแล้วก็วัตถุมงคลที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมเป็นวัตถุมงคลที่ดูง่ายสบายตาแท้ตาเปล่านะครับขอ ขอย้ำเลยว่าแท้ตาเปล่านะครับบางคนบอกก็แท้แค่คนเดียวก็ไม่รู้นะครับแต่มันแต่มันแท้นะเออบางคนบอกเก๊ทั้งกองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ไม่เกี่ยวกันเลยนะไม่เกี่ยวกันเพราะผมมีหลักการมีประสบการณ์ที่จะดูในเรื่องพวกนี้เอาตัวรอดได้สบายๆนะครับ ก็หมายท่านได้ชมว่า ดูง่ายสบายตาแท้ตาเปล่านะครับแบบนี้นะครับทั้งสองเล่มนะพี่น้องท่านเก่าๆก็ กดไลค์กดแชร์ร่วมกันเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ได้ร่วมกันอนุรักษ์วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับสำหรับบ่ายนี้วิดีโอก็ประมาณนี้นะครับประมาณยี่สิบกว่านาทีนะก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็พบกับผมวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระ หะโต ซึ่งเป็นผู้ไไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง